สวัสดีครับพี่รัก
ครับ
วันนี้อยู่ที่นครศรีอยู่นี่อำเภออะไรครับพี่
อำเภอสิชล
อำเภอสิชล ตำบลสี่ขีดใช่ไหมครับ
ตำบลสีขีด
พี่รักก็เป็นลูกค้าที่น่ารักสนับสนุนผมนะ สั่งสินค้ามาตั้งแต่เจ้าตัวไทยมองเนาะมาฉีดพ่นทำใบมาใช่ไหมครับส่วนนี้เริ่มต้นใช้ของผมได้ยังไงครับพี่
ก็เห็นใน TikTok
เห็นใน TikTok แล้วก็ สั่งซื้อเข้ามาใช่ไหมครับเริ่มเจ้าตัวเคลียร์ก่อนใช่ไหมเอ็กต้าเคลียร์ก่อน
เริ่มจากเคลียร์ก่อน
เริ่มจากเคลียร์ก่อนใช่ไหมครับ ก็ตอนที่เริ่มจากเคลียร์ก่อนแล้วใช้ตอนนั้นเอาไปทำอะไรพี่
เอามาทาแผล
เอามาทาแผล
มาสเปรย์แผล
เอามาสเปรย์แผลแล้วตอนนั้นเนี่ยผลงานเป็นยังไงบ้างครับสเปรย์แผลเข้าไป
แผลก็แห้งดี
แผลก็แห้งดีใช่ไหมจากนั้นก็เริ่มมาใช้ตัว ไทมองใช่ไหมครับฉีดพ่นใบไปแล้วรู้สึกว่าใบเป็นยังไงบ้างพี่
ไทมอง ใบก็เนี่ย ใบดีเนี่ย
<laughs> ใบก็สวยดีใช่ไหมครับ เมื่อใบสวยดีเราก็ยังไงล่ะเขาเรียกว่ามั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปก็คือเป็นตัวสะสมอาหารตัวชักนำตาดอกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ตัวชักนำตาดอกผมก็จะให้ใช้ตัวเสบียง 25% หรือว่าเสบียงพัดก่อนหน้านั้นเนาะ
เสบียงพัด
ใช่ครับก็เฮียรักเนี่ยก็หรือว่าพี่รักเนี่ยก็ฉีดพ่นเสบียงไปประมาณกี่รอบครับพี่รัก
เสบียงช่วงนั้นมันช่วงมันเป็นผ่าฝนด้วย
มันเป็นผ่าฝนด้วย
ทวาย มันก็หลายรอบอยู่เหมือนกันแหละ
เพราะว่าที่นครเนี่ยจะเป็นทวายเขาจะเรียกทวายทำทวายกันนะครับ
หก ใช่ 6-7 รอบเลย
6-7 รอบคือฉีดสะสมอาหารไป
อืม
ความแตกต่างของดอกจากสวนเรากับสวนที่เพื่อนๆพี่ๆที่ติดกันเป็นยังไงบ้างครับ
ออกดอกออกดีมากแล้วก็ดอกยาวนะดอกมันดอกฤดูอ่ะ
ดอกยาว คือสารทำอะไรไม่ได้เลยดอกดีดอกยาวโอ้โห ก็สวนเพื่อนๆพี่ๆข้างๆออกเป็นยังไงบ้างครับพี่
ออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แสดงว่าตัวเสบียงของเราเนี่ยก็ตัว C ค่อนข้างเยอะเนาะตัวคาร์โบไฮเดรตที่จะ แซงเจ้าตัวไนโตรเจนไปจะเยอะเนาะก็เลยทำให้มันชักนำตาดอกมาได้ดีนะครับจากนั้นเมื่อมาเป็นลูกเนี่ยผมก็ให้พี่รักฉีดพ่นเจ้าตัวดูที่เนาะหรือว่าดูกี้นั่นแหละนะก็พี่รักฉีดพ่นไปได้ไม่กี่รอบเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับโรคลงใช่ไหมพี่
ดูเท่ โลกลง
โรคลง คือที่นครเนี่ยโรคจะเยอะใช่ไหมพี่ปีนี้
นครนี้ เยอะ มีฟิวซาเรียมกับราชมพูเยอะ
ฟิวซาเรียมราชมพูเยอะคืออาการมันเป็นยังไงพี่รักเดี๋ยวให้พี่รักพาเดินดูอาการจะเป็นอย่างนี้เนาะ
เนี่ย ใช่
นี่
เป็นแบบนี้เป็น
เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วเขาไม่ได้เป็นนิดเดียวเหมือนที่จันทร์นะ
จะแตก
เนี่ยเขาเป็น เขาเรียกว่าลามยาวทั้งกิ่งนะครับ
เยอะเลย ลามยาวเลย
นี่ประมาณนี้นะครับเขาเป็นแบบนี้นะ
เนี่ยเหมือนต้นนู้นเนี่ย
มันต้นนี้มันต้นนี้ให้พี่ๆเขาดูมันต้นนี้
เนี่ย
แต่นี่ขนาดโดนโรคลงมาเยอะใบก็ยังสวยอยู่นะใบก็ยังสวยอยู่แต่ว่าก็โค่นไปหลายต้นเหมือนกันใช่ไหมพี่รัก
ใช่ โค่นไปหลายต้นนะตอนนี้ก็โค่นนะต้นใหญ่ด้วยต้น
แล้วก็ผลผลิตมันก็เสียหายไปเยอะเนาะเพราะว่าชาวสวนนะปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่ง
เสียหายเยอะ
ลูกร่ว
ลูกร่ว
งไปเยอะ
งช่วงฝนหนัก
ผลหนักมันติดต่อกันกี่วันกี่อาทิตย์พี่
มัน12 วัน
12 วัน
รอบนึงแล้วก็มาเว้นพักแล้วก็อีก5 วันที่หนัก
อ๋อ12 วันรอบหนึ่งก็เกือบ2 อาทิตย์แล้วก็มาเว้นพัก
ไม่กี่วันแล้วก็ซ้ำมาอีก5 วันนี่ก็ท่วมเลย
โอ้โหที่ท่วมเลย หนักมาก หนักมากแล้วก็ดินพี่รักเนี่ยจะเป็นดินประมาณว่าดินจะ
ดินแดง
ดินแดงดินอุ้มน้ำหน่อยนะดินอุ้มน้ำหน่อยนี่พี่รักบอกว่าให้น้ำ15 นาทีเองนะ ดินมันยังชุ่มอยู่เลยไม่ได้ให้มา 2-3 วันแล้วดินก็ยังชุ่มอยู่เลยนะเนี่ย
ยังชุ่มอยู่
สวนนี้ก็ใช้ เต็มระบบเนาะแต่ว่าเกิดอุบิเหตุคือเรื่องธรรมชาติเรื่องโรคเรื่องฝนนะครับเข้ามานะ
โลก ธรรมชาติ
แต่ถ้ามันเป็นนิดเดียวตัวเคลียร์ก็เอาอยู่ใช่ไหมพี่รักตัวฟิวซาเรียมราชมพูเอาอยู่ใช่ไหมครับถ้ามันเป็นนิดเดียวแต่ว่าถ้ามันเป็นเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องบวกยาลาเห็นพี่รักว่าบวกยาลาตัวอื่นเข้ามาด้วย
เอาอยู่ อืม เอาอยู่ ใช่ต้องบวก ด้วย
เนาะพี่รักครับอยากให้พูดหน่อยว่า ตั้งแต่ใช้ของเรามาใช้ของผมมาเต็มระบบเนี่ยพอใจไหมพี่หรือว่ารู้สึกยังไงไหมครับ
มันก็พอใจแล้วก็มันก็ลดต้นทุนลงมาได้ด้วย
ลดต้นทุนลงมาได้ด้วยใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ต้องผสมตัวอื่น
ใช่ไม่ต้องผสมตัวอื่นใช้ง่าย
พี่รักบอกว่าช่วงที่เป็นดอกช่วงที่ทำใบอ่ะโอ้โหคนจอดถาม ทุกวันเลยว่าใช้ของอะไรใช้ของอะไรใช่ไหมครับ
เออ เออใช่ ใบมันสวย
ทำไมสวนสวย แต่สวนสวยจริงครับแล้วก็ใบสวยมากนะที่ถ่ายให้พี่ดูใบสวยมากนะครับแต่ว่า ปีหน้าก็
ลูกก็ดูน้ำสะอาดดีนะลูก
เนี่ยน้ำสะอาดเนี่ยให้ลูกดูลูกแต่ปีหน้าก็ภาวนาอย่าให้ฝนหนักขนาดนั้นแล้วก็อย่าให้โรคลงเนาะ
ใช่
เพราะว่าปีนี้พี่รักก็ขาดทุนไปแล้ว นะ
ขาดทุนแน่
ขาดทุนแน่นอนครับปีนี้ยังไงปีหน้าก็อยากให้ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่ามันปีเดียวเนาะทุเรียนปีเดียว ก็อยากให้ได้กันเยอะๆนะครับแล้วก็ ยังมีพวกเรื่องBY2 มาอีกเรื่องแคดเมียมอีกนะก็ทำให้ราคามัน
อืมใช่
drop ลงไปเนาะทั้งโซนนี้เนาะราคามัน
ราคาดอก
drop ลงไปทุกโซนแหละราคามันจะ drop ลงไป ปกติเห็นพี่รักว่าช่วงนี้ต้องมี200ขึ้นนิดๆใช่ไหมครับต้องมี200 นิดๆแต่ว่าปีนี้130
ใช่ 200นิด
140ประมาณนี้ใช่ไหมครับราคาก็
ๆครับ
drop ลงมาเนาะกลไกการตลาดมันเหมือนบีบราคามันลงมานะครับ
drop ลง มา 100นึงแหละ
นี่ก็ เป็นสภาพสวนของพี่รักแปลงนี้มีประมาณกี่ต้นนะครับพี่รัก
ตรงนี้ประมาณ100ต้นนะ
ประมาณ100ต้นได้
เออ
มี2แปลง
มี3แปลง
เอามี3แปลง ก็ใช้ของผมทั้งหมดทั้ง3 แปลงเลยโอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่รักก็ยังไงนะวันนี้นะฝากสวนพี่รักไว้ด้วยครับที่
เออทั้ง 3แปลง อำเภอสิชล
อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับยังไงขอบคุณพี่รักที่
นครศรีธรรมราช ตำบลสุขี
ให้เกียรติ ให้ผมมาที่สวนแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ